FF 2.0 นี่
เราต้องวิ่ง ให้เป็นปกติ
<laughs> ยังไง
ในท่าทั้งต่อหน้าและหลังกล้อง
<laughs>
เพราะโค้ชชอบด่าว่า ชอบแอคหน้ากล้องพอวิ่งจริงๆแล้วก็ทรงไม่ได้
เออ
โค้ชชอบด่า
ใช่ ผ่านหน้ากล้องนะ ก้าวยาว1.8 เมตรแอคยิ้มไม่เหนื่อย
พอหลังกล้องผมก็
โอ้โหเจ็บจังเลย สวัสดีครับวิ่งเล่นวันนี้เราอยู่กับ The Finisher จอมบึงมาราธอน 2025 โอ้โห นี่คุณยังคุยได้เหรอเนี่ย
เดี๋ยว 20 องศา
อุ้ย
กี่โมง
โอ้โห
ร้อนขนาดนี้
ร้อนโอ้โห อากาศเย็นทำอะไรคุณไม่ได้
ผมคุยทั้งปีอะครับ
นี่คุณใส่เสื้อมาขิงได้เลยครับเนี่ย โอ้โห
แต่ยังไม่ได้หางานลงก่อนนะครับ
คุยทั้งปี วันนี้ ที่เดิมครับสะพานมหาเจตกิโลแล้วครับเนี่ยเราวิ่ง
6 โลเอ้ยเกือบ6อะ
6 5 กว่านะ
5 โล600 เมตร
เรายังไม่ได้ถือกล้องมาถ่ายเมื่อกี้มันมืดอยู่ แสงอาจจะไม่ค่อยสวยแต่นี่เริ่มมีแสงจากท้องฟ้าแล้ว ไปแล้ว5 โลกว่า
วันนี้รีบ
วันนี้ไปไหน
วันนี้รีบครับ
รีบอีกแล้ว
วันนี้รีบ รีบตื่นมาวิ่งนี่ไง
อ๋อวันนี้ตื่นเช้ากว่าไปทำงานไหมครับ
<laughs> ไปทำงานตื่น 6:30 ครับ
มาวิ่งตื่นตี 4:30
ใช่ครับ
อันนี้เขาใส่คู่นี้มา นี่อ๋อแสงมาแล้ว
Double F
Double F 2.0 เหมือนกัน นี่ เป็นไงคู่นี้เป็นไงบ้าง
ดึง
ดึงฮะ
เด้งดีด
สบายเท้านะ
สบาย
ไปต่อยังเราไป
นุ่มเท้า
นุ่มเท้า
ใช่
ไปเดี๋ยวเอก
ข้างในบุกดีมาก
ไปต่อ นี่ครับ FF 2.0 นี่
เราต้องวิ่ง ให้เป็นปกติ
<laughs> ยังไง
ในท่าทั้งต่อหน้าและหลังกล้อง
<laughs>
เพราะโค้ชชอบด่าว่า ชอบแอคหน้ากล้องพอวิ่งจริงๆแล้วก็ทรงไม่ได้
เออ
โค้ชชอบด่า
ใช่ ส่งไม่ได้ใช่ไหม
ทรงไม่ได้
ส่งไม่เหมือนนะ
ทรงไม่เหมือนครับ
โอ้ยพอหน้ากล้องนี่ ก้าวยาว1.8 เมตร
เอาแล้วคุณจะให้ผมได้รูปไม่สวยเหรอครับ
ผ่านหน้ากล้องนะ ก้าวยาว1.8 เมตรแอคยิ้มไม่เหนื่อย
พอหลังกล้องผมก็
โอ้โหเจ็บจังเลย นี่ครับ คู่นี้ก็เป็นคู่โปรดนะ
ตอนนี้
คู่โปรดอีกคู่หนึ่ง
กลายเป็นเบอร์หนึ่งแล้ว
โอ้เพราะว่า
เพราะว่า F2
เก่าแล้ว
เสื่อมแล้ว
<laughs> ใช่
แต่ยังไม่พังงงมาก
เออ
กาวไม่หลุดเลยหลุดแต่ลาย
ลายตกแต่งมันหลุดของ X แต่กาวระหว่าง upper กับ midsole อ่ะไม่หลุด
แน่นปัก
พื้นก็ไม่สึก
สึกกี่โมง
งงยัง
นี่สึกแล้วเนี่ย
เอ้ยโอ้ย
ไม่โอ้
สึกแล้ว
สึกแล้วร้อน
ที่หายไปนี่ไปบวชใช่ไหม
ใช่ครับ
FF มันก็จะให้ความสบาย สบายตัวในเท้ามากกว่านะ มัน จะกว้างลงรู้สึกลงเต็มเท้า ได้มากกว่า F 2.0 F 2เนี่ย จะคล่องนะ มันจะรูปทรงเล็กๆคล่องๆเป็นไง
เนี่ย พอถ่ายวิดีโอ วิ่งซะเร็วเลย
เออว่ะ
เนี่ยพูดไม่ทันขาดคำเลยไอ้เรื่องหน้ากล้องเนี่ย
เพราะผมถ่ายคุณ
ก็ว่าทำไมเหนื่อย
ตอนคุณวิ่งนะ ความเร็วมันก็เลยมาตอนนั้น
ไม่ถ่ายแล้วใช่ไหม
ถ่าย
ไม่ถ่ายแล้วใช่ไหมจะได้วิ่งปกติ
เออใช่ ไป
จะได้วิ่งท่าตัวเองที่เป็นตัวเองถนัดปกติ
ถูกอันนี้วิ่งปกติได้ มือเป็นไรฮะ
มือเป็นระวิงเลยฮะ
เอามือวิ่งหรือว่ายน้ำฮะเนี่ย โอ้เห็นแล้วเหนื่อย อ่ะกลับมาในเพจช้าๆระวังรถด้วยนะครับตรงนี้
อันตรายมาก ช่วงแยกไฟแดง เพราะเราจะมี ผู้ที่ผ่าไฟแดงประจำ
เราก็วิ่งข้ามทางนะ
แต่เราก็ ไม่ถูกเรามาวิ่งบนถนนเขา
ใช่ครับ แต่ก็
คนละครึ่งอะ
คนละครึ่งนะ
50-50 สแกนได้ไหมครับ
ไม่ได้ฮะ เออเย็น ลมเย็น พูดต่อเมื่อกี้ F 2.0 ก็จะเป็น จริงๆอ่ะเป็นคู่ซ้อมด้วย แต่รูปทรงมันจะ เพรียวเข้ารูปกระชับ จะดูเล็ก small ลงมาดูแบบขนาด compact เท้าเข้ามาอีก แต่ต่างกับ FF นี่คือ หน้าเท้ากว้าง
ใช่
ใช่ไหม
เต็ม
เต็ม โฟมเต็มโฟมหนาโฟมเด้ง
แต่ลงเต็มเท้าไม่ได้ ถ้าลงเต็มเท้า
ใช่
เนี่ยรู้สึกไม่สบายเลยเนี่ย
คนใส่ FF 2เนี่ยหลายคนก็จะ
เต็มเท้าไม่ใช่เต็มหน้าเท้านะคือแบบเขาเรียกอะไรนะ ไปทางส้นด้วย
ไปทางส้นอะ
มันจะทำให้กินน่อง
ถ้าลงประมาณนั้นก็จะวิ่งไม่สนุก
ใช่
มันต้องลงมาทาง ลงเต็มเท้าแบบ midfoot อะ พร้อมที่จะทะยานไปข้างหน้าจังหวะนั้นกับคู่นี้
ใช่ครับ
เขาจะเป็นสไตล์นี้ ตอนนี้ผ่านไป8 กิโลเมตรแล้วครับ
เหนื่อยแล้วครับ
บรรยากาศตอนเช้าเริ่มมีแสงแดด อยู่ที่เดิม
ผ่านไปแล้ว 8 กิโลเมตร
6 โมงกว่าแล้ว อากาศดีวันนี้ก็ ดูคนหนาแน่นนะวันนี้นะ
ใช่ครับ
คนเยอะดิ
สมาชิกเริ่มเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
พรุ่งนี้ วันอาทิตย์ อาจจะเงียบๆลงหน่อย อาจจะมีไปแข่ง โอ้เย็น เย็นสบาย อากาศแบบนี้วิ่งได้ทั้งวัน
ไม่ ไม่ เหนื่อย
คุณก็จะวิ่งเร็วสิครับ
แล้วเนี่ย
เอาให้วิ่งช้าๆ
นี่พอเปิดกล้องปุ๊บ speed ขึ้นเลยนะ
540
แม่
ไม่เร็ว
สมคำล่ำลือต่อหน้ากล้อง
ตอนหน้ากล้องแล้ววิ่งเร็วครับ อากาศดีมากช่วงนี้ เช้าโอ้โหใครได้วิ่งนี่ happy
จะถอดเสื้อวิ่งแบบณเดชน์
ก็ไม่ได้
แต่กลัวเจอมังเหก
กลั
แล้วก็เขาเคลี้ยงขวดใส่
วพุงกระเพื่อม วันนี้เราครบ 10 กิโลเมตร ก่อนเจอแสงแดด
ปราบแดดไม่ขึ้น
ขึ้นตรงนู้นละ มีบ้านบังอยู่ ครบแล้วครับ10 กิโล เฮ้ย คุณวิ่งอะไรใน527เฮ้ย
กลับหนึ่งเฉย
แบบหนึ่งเฉย
อะไร
บ้าบอ เฮ้ย ภารกิจเราเสร็จสิ้นครับ ไม่ใช่วิ่งครับ แต่ถ่ายรูปเรียบร้อย
ถ่ายรูป
เดี๋ยวไปดูรูปแอ๊กๆของเรากันครับ วันนี้วิ่งเล่นได้ 10 กิโลเมตร กับได้รูปสวยๆที่สะพานเจดนะครับ ก็ เป็นกิจวัตรวันเสาร์อาทิตย์ที่ มีความสุขแบบเรียบง่ายนะครับ ยิ่งตอนนี้อากาศเย็นๆ วิ่งสบายๆ โอ้โห happy มาก อันนี้แดดเริ่ม มีแสงแดดเริ่มมาแล้วนะครับ ไม่เป็นไร ถ้าวิ่งต่อได้แล้วก็มีแว่นตาไลฟ์โปร กันแดดได้ ใช่ไหม
แดดร้อนนี้เราก็ไม่หวั่นเพราะเรามีครีมกันแดดจากพนาภัย
โอ้โห โอ้โห yes แดดไม่หวั่นเพราะเราเดี๋ยวเรากลับบ้านแล้วนะครับ แดดแบบนี้ เดี๋ยวเอ็กก็ไปธุระต่อแล้ว เช้าวันเสาร์อาทิตย์ของพวกเราก็ภารกิจ
ยิ่งกว่าวันไปทำงานอีก
ครับใช่ครับ เต็มๆแน่นๆนะครับ
เดี๋ยววันไปทำงานเราแค่เสิร์ฟกาแฟเจ้านายเราคนเดียว
โอ้โห แล้วเสาร์อาทิตย์อะเสิร์ฟใครบ้าง
โอ้โหทั้งบ้านเลย
ภารกิจเยอะภารกิจ
ไปคอยเช็ดโต๊ะเจ้านายอยู่ที่บ้านล้างจานเลย
ใช่ครับ นี่คือภารกิจของพวกเราวิ่งเล่น ไม่เพราะฉะนั้นไม่ต้องสงสัยว่า เอ๊ะสองคนนี้เสาร์อาทิตย์ไม่เคยไปลงงานที่ไหน ไม่ซ้อมไปงานเลยนั่นแหละครับ เพราะพวกเราคือวิ่งเล่น แนว โอเค วันนี้เรียบร้อย แล้วเจอกันกับคลิปต่อไปของวิ่งเล่นนะครับ ไปละบ๊ายบาย